ค่ะนี่ก็มาอยู่กับน้องกล้วยหอมค่ะแม่ค่ะ อันนี้ช้างก็ทยอยเลิกงานค่ะ กลับที่นอนกันแล้วค่ะ ส่วนเด็กน้อยนี่ค่ะ เอ้ยนอนพักผ่อนก่อนค่ะแม่ อ่ะนอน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  อ่ะเพื่อนไม่คิดแน่นะหอมเพื่อนเพื่อนไม่คิดแน่นะ <laughs> มีลมออกตูดด้วย ตดเสียงดังแท้ โอ้ยดูกับแม่ค่ะ อ่ะตัวไม่หนักแน่นะน่ะอ่ะดูทับเพื่อนเอ๊ะ เอ๊ะ สนุกเลยค่ะ ตัวอะไร ตัวอะไรวิ่ง เผชิญหน้ากับ พี่เบือกอุ้ย <laughs> ตกใจ ผมตั้งเลยค่ะตกใจ ตกใจใคร ตกใจพี่เบือกนะ <laughs> อุ้ยผมตั้งเลยพี่ แล้วอยู่เพลินๆพี่เบือกวิ่งมาจากข้างหลัง เนาะ บรรยากาศค่ะ ในปางค่ะแม่ๆค่ะช้างกลับที่นอนกันหมดแล้วค่ะ ส่วนทางนี้ สบายสบาย ได้ออกมาอยู่ข้างนอกค่ะชอบค่ะแม่ อีดูค่ะ อะจะเหลือไหมนี่จะเหลือไหมเพื่อนนี่ โอ้ยเพื่อนนี่ก็สู้ชีวิตจริงๆค่ะแม่ อะอาคารสี่ขา อาคารแล้วค่ะ อ่ะหนูจะทำอะไรนะ ลีลาการเลี้ยงค่ะเลี้ยงเพื่อนนะ <laughs> โอ้ นานเตะไกลแท้ถึงไหมถึงไหม เน่ถึงค่ะแม่ อ่ะหนูจะทำอะไรคะ โอ้ยนอนค่ะแม่ โอ้โห โอ้โหมาทักทายแม่ๆค่ะ สนุกไหม สนุกไหมบอกแม่ก่อนสนุกไหมคะ สนุกโอ้มีการสะบัดสลัดดินใส่อีก จ้า ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องกล้วยหอมด้วยค่ะแม่ๆค่ะ กดไลค์กด Subscribe ค่ะเป็นกำลังใจให้พี่หอมด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ